ใครคิดว่าฉงชิ่งมีแต่ตึกสูงและหมาล่า ก่อนจะไปตะลุยเมือง ขอมาเช็คอินที่นี่ก่อน วัดต้าจู ที่ที่เวลาหยุดเดิน มาดูกันว่าทริปนี้จะปังขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีตอนเช้าวันที่
สาม
สามแล้วนะครับนะตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีชยนป้า วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่
วัดต้า
วัดต้าจูนะเออวันนี้ไปดูผาหินแกะสลักอันมหัศจรรย์ของวัดนี้กันนะตอนนี้เรากำลังรอรอรถอยู่นะครับเนี่ยต้องมารอที่เดี๋ยวนะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะที่ที่เนี่ยให้ให้รอที่ Ticket Entrance หนึ่งนะครับแล้วรอตอนนี้ไกด์เรามาแล้วเรากำลังรอรถอยู่เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะ
และถ้าหากถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ
นะ ตอนนี้คือบรรยากาศรอบๆเนาะเดี๋ยวเราไปถึงถ่ายให้เห็นด้วยว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ผู้คนเยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้คนแน่นมาก แต่ว่าเรายังไม่ได้ขึ้นรถค่ะ รออีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ
วันนี้เรามีนัดเดินทางไปเที่ยวกันที่วัดต้าจู วัดต้าจูเนี่ยเป็นวัดที่มีประติมากรรมแกะสลักหน้าผาหินเป็นรูปแบบต่างๆกว่า ห้าหมื่น รูปนะครับ ผมและน้องมี่เนี่ยเรามีนัดที่จะเดินทางไปขึ้นรถกับ China Easy Ticket เวลา เจ็ดโมงเช้า แต่เช้าวันนี้เราเดินทางไปที่สถานีขนส่งชัยหยวนป้าด้วยรถตีตี้จากโรงแรมบินดังลางยี่ และเราก็มาถึงสถานีขนส่งที่เขานัดเราเนี่ยตั้งแต่เวลา หกโมงครึ่งเลยนะครับ จากเนี้ยเราก็จะเดินทางกันด้วยรถบัสท้องถิ่นกัน รถที่ทาง China Easy Ticket จัดให้เราเนี่ยก็เป็นรถบัสที่ดีเลยนะครับ และก็เป็นธรรมดาของการซื้อทัวร์ในลักษณะนี้ เราก็ต้องร่วมเดินทางไปกับชาวจีนเขา ทำให้มีบรรยากาศที่สนุกสนานไปอีกแบบนึงนะครับ และเหมือนทุกครั้งที่เราซื้อ OneDayTrip เลย ผู้ที่บรรยายก็จะบรรยายเป็นภาษาท้องถิ่น และติดต่อกับพวกเราโดยใช้วิธีโดยผ่านแอป WeChat กันนะครับ ระยะทางของการเดินทางจากฉงชิ่งไปที่วัดต้าจูเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ระหว่างทางเนี่ยเขาก็จะแวะให้เราเข้าห้องน้ำและเดินเล่นกันเพื่อพักรถกันที่เมืองโบราณฉางโจวกันนะครับ
อ่าตอนนี้สองคนก็มาถึงที่เมืองโบราณแล้วนะครับ เมืองโบราณชื่อ ฉางโจว
ช้างโก
นะครับ พอดีพอดีวันนี้เราซื้อ OneDayTrip มากับ China Easy Ticket เนาะเขาก็ให้เรามาแวะเข้าห้องน้ำพักรถ ยี่สิบ นาทีที่เมืองโบราณนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าในเมืองมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
เมืองโบราณฉางโจวเดิมมีชื่อเรียกหลายชื่อนะครับ ตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยชื่อเมืองเนี่ยหยางหลิน และชื่อต่อมาคือหลานหลิง แล้วก็จิ้นหลิง และชื่อปัจจุบันก็คือฉางโจวนะครับ ตามลำดับเลย เมืองฉางโจวเนี่ยตั้งอยู่บนฝั่งทางใต้ของแม่น้ำแยงซีเกียงนะครับ ตอนที่เรามาถึงเนี่ยมีร้านค้าที่เปิดทำการเนี่ยน้อยมากเลย จริงๆแล้วอ่ะเมืองฉางโจวเป็นเมืองที่สวยงาม และยังคงรักษาวัฒนธรรมพื้นบ้านของตนเองเอาไว้อย่างดีเลยนะครับ ดูได้จากอาคารบ้านเรือนในเมืองส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอาคารเก่าที่ถูกบูรณะและรักษาเอาไว้เป็นมรดกให้คนรุ่นหลังได้เห็นกัน พอครบ ยี่สิบ นาทีเราก็ได้เวลาที่จะกลับขึ้นรถไปเดินทางต่อแล้วนะครับ ถึงแล้วครับ วัดต้าจู วันนี้จุดแรกที่เราจะเข้ามาดูนะ เขาเรียกว่าเขา Baodingshan นะครับ พอมาถึงเนี่ยพี่ไกด์ก็นำเราไปขึ้นรถแบตเตอรี่เพื่อเข้าไปที่จุดตรวจตั๋วเลยนะครับ และจุดแรกที่เราเห็นก็คือป้ายที่เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่างานแกะสลักที่วัดต้าจูเนี่ยถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้ว ผมว่าเขาทำได้ดีเลยนะครับ ขนาดป้ายที่เขาบอกเนี่ยยังทำให้กลมกลืนกับสถานที่ได้ดีเลยครับ จากนั้นเราก็เดินเข้ามาในถ้ำด้านหลังสิงโตแกะสลักนะครับ ถ้ำนี้มีชื่อว่าถ้ำบรรลุธรรม เป็นประติมากรรมที่แกะสลัก ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรูปของพระพุทธรูปที่สื่อถึงผู้ที่ปฏิบัติธรรมจนบรรลุแล้วทุกรูปนะครับ งานแกะสลักหินที่วัดต้าจูเนี่ยเป็นงานที่เกิดขึ้นในราชวงศ์ถัง โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นช่วงของสงคราม เดิมเนี่ยที่จุดเนี้ยยังไม่มีการแกะสลักนะ แต่ในช่วงที่เกิดสงครามเนี่ยเราช่างแกะสลักเนี่ยเขาก็หลบหนีภัยมาสงครามกันมาอยู่บริเวณนี้กัน และด้วยความศรัทธาจึงมีการแกะสลักรูปพระพุทธรูปต่างๆเกิดขึ้น และผู้ที่ริเริ่มในการแกะสลักคนแรกก็คือเจ้าจึ้งเฟิ่งนะครับ และต่อมาเนี่ยเหล่าช่างแกะสลักต่างๆเนี่ยก็ได้ช่วยกันแกะสลักตามเจ้าจึ้งเฟิ่งก็เลยถูกเรียกไปขนานนามว่าเป็นเป็นอาจารย์นะครับในเวลาต่อมา นี่คือรูปแกะสลักของท่านอาจารย์เจ้าจึ้งเฟิ่งครับ ถัดจากถ้ำมาก็จะเป็นรูปแกะสลักของหัวเหยียนซานเซิง ซึ่งรูปแกะสลักทั้งสามภายในซุ้มเนี่ยมีความสูง แปดร้อยยี่สิบ เซนติเมตร กว้าง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เซนติเมตร และลึก สองร้อยห้า เซนติเมตร เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป หนึ่งร้อยสิบเก้า องค์ อยู่ตรงกลางนะครับ และมีพระโพธิสัตว์สมัญญภัทระอยู่ทางซ้าย และพระมัญชุสนโพธิสัตว์อยู่ทางขวา พระโพธิสัตว์ทั้งสามองค์เนี่ยมีความสูงรวมๆทั้งสิ้นคือ เจ็ดร้อย เซนติเมตร ล้วนแสดงถึงพระโพธิสัตว์ในลัทธินิกายมหายานที่มีอายุเก่าแก่กว่า แปดร้อย ปีนะครับ สถานที่ถัดมาเป็นวิหารของรูปแกะสลักพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมพันมือและพันตาครับ ช่องต่อมาเป็นช่องแกะสลักรูปพระพุทธเจ้าประทับนกยูงบนดอกบัวนะครับรูปแกะสลักนี้มีความสูงทั้งสิ้นหกร้อยเซนติเมตรกว้างเก้าร้อยห้าสิบเซนติเมตรและลึกสามร้อยยี่สิบเซนติเมตรเป็นรูปพระพุทธเจ้าประทับนั่งบนบัลลังก์ดอกบัวโดยมีนกยูงแบกไว้บนหลังภาพสลักนี้แสดงถึงภาพการต่อสู้ระหว่างเทพกับอสูรนะครับภาพแกะสลักภาพต่อมาเป็นภาพที่แสดงถึงมังกรเก้าตัวกำลังอาบน้ำให้เจ้าชายนะครับเป็นภาพมังกรเก้าตัวเนี่ยกำลังพ่นน้ำออกมาอาบน้ำให้พระศากยมุนีเมื่อครั้งเนี่ยประสูติเป็นเจ้าชายและประทับนั่งอยู่ในอ่างน้ำ เดิมทีเนี่ยสถานที่แห่งนี้ก็เป็นหน้าผาระบายน้ำตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแต่ช่างฝีมือก็เลยนำมาแกะสลักแสดงให้เห็นถึงความชัดเจนออกมาว่าพวกเขาได้แกะสลักเรื่องราวการประสูติของพระพุทธเจ้าโดยนำน้ำเข้าออกมาจากปากมังกรและพ่นออกมานะครับและติดกันเนี่ยก็เป็นรูปพระพุทธเจ้าปางสายญาติที่มีขนาดใหญ่ที่สุดโดยจุดนี้เป็นไฮไลท์ของที่วัดต้าจูกันเลยนะครับ จุดต่อมาเป็นถ้ำพระพุทธไวโรจนะนะครับถ้ำนี้มีความสูงทั้งสิ้นหกร้อยเก้าสิบเซนและกว้างแปดร้อยเซนลึกห้าร้อยเซนนะครับ มีพระพุทธรูปทั้งสิ้นเนี่ยสองร้อยแปดสิบเจ็ดองค์พระพุทธรูปที่อยู่ทางซ้ายมือเนี่ยของผนังเนี่ยได้พังลงมาเมื่อหลายปีก่อนภายในถ้ำทั้งหมดเนี่ยเป็นการแกะสลักที่แสดงถึงพระพุทธรูปไวโรจนะที่กำลังแสดงธรรมอยู่ในอาคารทรงหอคอยพระพุทธรูปอื่นๆเนี่ยก็อยู่ในอิริยาบถต่างๆกำลังฟังอย่างตั้งใจบางองค์ยืนบางองค์นั่งและบางองค์คุกเข่าภาพแกะสลักในถ้ำเนี่ยงดงามตระการตามากเลยครับ ส่วนภาพที่เหลือนอกจากช่างจะแกะสลักหินเพื่อเล่าเรื่องราวต่างๆของพระพุทธศาสนาแล้วยังมีภาพที่แกะสลักเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วและภาพที่เกี่ยวกับปริศนาธรรมต่างๆเช่นการฝึกจิตให้นิ่งเท่าที่ผมเดินดูนะครับยังมีภาพบางภาพที่ดูเหมือนยังแกะสลักไม่เสร็จเลยซึ่งบางคนก็เล่าว่าคนที่แกะสลักนะได้เสียชีวิตไประหว่างการรบเลยไม่ได้กลับมาแกะสลักต่อจนเสร็จนะครับ ที่ต่อไปเราก็จะไปกันที่เขาเป่ยซานหรือภูเขาเหนือกันนะครับ เขาเป่ยซานเนี่ยอยู่ห่างจากเขตเมืองต้าจูไปประมาณ สอง กิโลเมตร งานแกะสลักส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มแกะกันในราวปลายราชวงศ์ถังหรือคริสตศักราชที่ แปดร้อยเก้าสิบสอง และดำเนินการแกะต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆจนถึงราชวงศ์ซ่งใต้นะครับ จนเสร็จสิ้นในราวคริสตศักราชที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ใช้เวลาแกะทั้งสิ้นรวมประมาณ สองร้อยห้าสิบ ปี ที่เขาเป่ยซานเนี่ยมีจำนวนงานแกะสลักอยู่ตามแนว แนวผาเนี่ยนะครับมากกว่า ห้าร้อย เมตรเลย รูปปั้นและงานแกะสลักทั้งหมดเนี่ยมีประมาณเกือบ หนึ่งหมื่น ชิ้นเลยนะครับ งานแกะสลักส่วนใหญ่เนี่ยเป็นศิลปะถ้ำหินยุคหลังศตวรรษที่ เก้า ที่มีความละเอียดอ่อน ประณีตและมีชื่อเสียงระดับโลก ในด้านงานฝีมือที่วิจิตรงดงามโดยเฉพาะความอ่อนช้อยของรูปปั้นหญิงสาว บางครั้งก็ถูกเรียกว่าวีนัสแห่งบูรพาเลยนะครับเนื้อหาหลักๆที่เป็นส่วนใหญ่ในการแกะสลักเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากพุทธศาสนานิกายตันตระนะครับ และแสดงถึงความเชื่อในพุทธศาสนาแบบฆราวาส ซึ่งแตกต่างจากงานถ้ำหินในยุคแรกๆของจีนนะครับ ส่วนไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดก็คือรูปปั้นของเจ้าแม่กวนอิมอวโลกิเตศวรในอิริยาบถต่างๆ ซึ่งมีงานฝีมือที่ยอดเยี่ยมมาก และรูปปั้นพระโพธิสัตว์สมัญญภัทระนะครับซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นวีนัสแห่งบูรพา โครงสร้างงานแกะสลักส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ตามหน้าผา แบ่งออกเป็นช่องเล็กๆจำนวนมากมายเรียงต่อกันเหมือนรวงผึ้งเลยนะครับ โดยมีอ่าวต้าไปวานเป็นศูนย์กลางนะครับหลังจากเดินชมงานแกะสลักที่เขาเป่ยซานเสร็จแล้ว เราก็จะพาทุกคนน่ะกลับไปดูสถานที่แปลกๆอีกที่หนึ่งในเมืองฉงชิ่งกันนะครับ วิธีไปก็ไม่ยากครับ อยู่ที่สถานีลินเจียงเหมินออกทาง Exit D นะครับ เสร็จแล้วก็เลี้ยวไปทางขวา และเดินขึ้นบันไดตามเรามาเลยนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงตึกแปลกๆในฉงชิ่งแล้วเนาะ ตรงนี้ก็เรียกว่าไขว่ชิงโหลนะครับ มันแปลกยังไงเหรอ ก็คือตอนนี้เราเห็นไหมว่าเรายืนอยู่บนแบบว่าพื้นที่ปกติ นะ เดี๋ยวหันไปได้หันไปให้ดูอีกด้านหนึ่ง นะ ก็เป็นพื้นที่ปกติเลย เป็นพื้นที่รถวิ่ง นะ พอหันกลับมาอีกด้านหนึ่งก็ยังปกติอยู่ใช่ไหม นะ เดี๋ยวให้มิมพาไปดูว่ามันผิดปกติยังไง เราก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ เดินตามมิมี่ไปเลย มา ตรงนี้ปุ๊บ
อู
เดี๋ยว้ให้มองดีๆนะ
อู้
เห็นอะไรไหม โอ้
สูงมากเลย
นี่มันชั้นอะไรเนี่ย ยี่สิบสอง เอฟ
อืม
โอ้ นี่เห็นไหม โอ้ยมันไปอีกตึกหนึ่งเป็นชั้นยี่สิบสองเลย ไม่ธรรมดาเลย เนี่ย ดูดู ดูหน้ามิมี่นิดนึง
สูงเห็นสูงแล้วมันใจหวิว
ตื่นเต้นใช่ไหมพาข้ามไปดูไหม อ่าเดินเอาเลยนำไปเลย เห็นไหมนี่ตอนนี้อยู่กลางสะพานนะ กลางสะพานลอยนี่นี่นี่ลองดูตรงนี้
<laughs> โอ้ย
โอ้ย ไม่ธรรมดา แล้วเรารู้ได้ยังไงล่ะครับว่ามันเป็นชั้น ยี่สิบสอง เอฟ นี่ไง นี่ฝั่งนี้มีเขียนอยู่เลยชัดเจน ยี่สิบสอง เอฟ ชัดเจนมาก อ่าหลังจากเดินเข้ามาจากตรงนี้นะตรงทางเข้า เราเดินตามไปเลย
ร้านนี้ที่ขายน้ำมะนาวเมื่อวานหรือเปล่าอ่ะ เนี่ย
ไปเลยมาอีกตึกหนึ่งแล้วนะตึกชั้นยี่สิบสอง
แล้วก็
เอฟ
มีร้านขายน้ำเดี๋ยวจริงๆมันเข้าได้สองฝั่งเนาะมีสะพานสองด้านอ่ะ
นี้
อันนี้เป็นมุมแม่น้ำ
พอเดินออกมาจากฝั่งตรงข้ามข้ามตึกมาก็จะเจอวิวนี้เลย
ใช
นี่วิว่นี้
ค่ะ
ก็จะเห็นฝั่งตรงข้ามเป็นธนาคารซีเหมินแบงค์ด้วยนะแล้วก็เห็น
ค่ะ เป็นกลุ่มไฟแนนซ์ทั้งหลายค่ะ
สะพาน อ่าแล้วก็เห็นสะพานตรงซีเหมินเมื่อคืนนี้ตรงหงหยาต้งที่เปิดไฟข้างล่างมีชั้นล่างของสะพานเป็นรถไฟวิ่งด้วยนะเวลาเดินบนสะพานก็จะมีบางทีมีสั่นๆนิดหน่อย
ใช่ ตอน ตอนที่รถไฟวิ่งอะค่ะ
เนาะ
มันจะสั่น
อ่านะครับแล้วตอนนี้ก็ดู
ๆ แล้วก็ด้านบนเป็นรถวิ่ง คือสะพานก็มีสองชั้น
อ่า แล้วก็เนี่ยข้างล่างเป็นแม่น้ำยางซีเกียงนะตอนนี้แห้งเลย
ค่ะ เหือดแห้งมากๆ
ไม่รู้ทำไมแห้งขนาดนี้ไม่รู้ เนี่ย นี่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 ดูดูไกลๆตรงนู้นไกลๆเห็นไหมไกลๆนู่นเห็นไหมคนก็ลงไปถ่ายรูปกันตรงกลางแม่น้ำแล้วเนี่ยเดินมาถึงกลางแม่น้ำเลย โห
เออ แต่เราไม่รู้ลงไปยังไง เราอยากรู้วิธีการลงมาก
อ่าเนาะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะเป็นยังไง ใครใครอยากมาพบความตื่นเต้นตรงนี้ก็เดินตามเรามาได้เลยเนาะ
<chuckles> ใจหวิวกันเลยทีเดียวค่ะ
อ่ารับรองไม่พลาดความตื่นเต้นมาแน่นอน นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่ายรูปกันต่อที่ตึกตะเกียบตอนกลางคืนเพราะตอนกลางวันเราไปถ่ายมาแล้ว เดี๋ยวดูว่ากลางคืนเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาต่อกันเลยเนาะ
ค่ะ
ที่บริเวณรอบๆตึกตะเกียบตอนกลางคืนก็มีของน่ารักน่ารักมาขายกันเพียบเลยครับอย่างวันนี้เราเห็นร้านขายอาหาร ร้านขายเครื่องประดับและร้านขายกล่องดนตรีน่ารักน่ารักขายด้วยนะครับที่สำคัญที่ปลายตึกตะเกียบเวลากลางคืนก็จะมีไฟเปิดตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มหรือหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วแต่ฤดูนะครับสำหรับคืนนี้ผมและน้องมีต้องขอตัวไปหาอะไรทานและกลับไปพักผ่อนก่อนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าเราก็ต้องเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ